หนูชื่อเหมยอายุสิบสี่ตัดตอนผมสั้นหนูชอบพี่ศรรามนะคะอยากเซิงกับลิงบาบูน
กูเองกูเอง ร้อยหนึ่งหัวแตก ร้อยสองหัวแตก ไม่ดึงไม่ดึงไม่ต้องดึงไม่ต้อง
ให้เอามาพี่
ข่าวด่วนครับข่าวด่านตอนนี้ได้มีนิโกหลุดคุกมาสิบคนและมาลุมเซิงสุนี
ดึงไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง กูเองกูไหวกูไหวกูเองกูเองหลังเข้า ร้อยอีก เริ่มมาดิเฮีย
ไอทรราชแผ่นดินหนักแผ่นดินฉิบหายเลยมึงอนาถจนสุนีฆ่าตัวตาย
แต่ก่อนนะกูแค่เล่นแบบโง่ๆให้พวกมึงดูเฉยๆ ตอนเนี้ยกูแบบเหมือนเหมือนเทพเจ้าอ่ะเหมือนราชาอันดับหนึ่งของวงการเกมแล้วอ่ะ กูมันน่าทึ่งในฝีมือของตัวกูเองชิบหายเลยว่ะเอาง่ายๆนะนี่ขนาดตัวกูเองกูยังกลัวฝีมือตัวเองอ่ะกูกลัวว่าจะไปฆ่าใครในชีวิตจริงหรือเปล่าพวกมึงก็ระวังตัวไว้ใครที่มันปากหมาใส่กูมันด่ากูด่าพ่อล่อแม่กูนะมึงระวังตัวไว้เด้อ
ศรรามตัวจริงนะครับศรรามตัวจริงนะครับ
อืม สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้อง โลหนึ่งหัวแตกเขาหัวกับบาโยก มึงคิดดูเอาตัวจริงยิงได้อย่างนี้ไหมล่ะ
ศรรามตัวจริงไหมครับ
ถ้า ถ้าเป็นตัวปลอมยิงไม่ได้นะเขาหัว รอสองเขาหัวนอกสองเลย
โอ้โห โหดมากเลยครับพี่
<laughs> ธรรมดาอยู่แล้วครับน้องอ่ะใครมันจะเก่งกว่ากูมันไม่มีอยู่แล้วทำไมกูมันทั้งยิงหัวคมยิงโหดยิงก๊อตขนาดนี้เด็กๆเขาก็บอกกูโหดกูโหดกูคม
อีสุนียีโบ
ฮะ
โลกสอนราม
ไอ้โบพ่อมึงครับไอ้เบอร์สองมึงตอบกูดิใครคืออันดับหนึ่งของวงการเกมมึงตอบกูชัดๆดังๆดิ กูบอกไอ้ตอบไอ้เบอร์สองไอ้สัตว์
ก็สวัสดีน้องๆหนูนะครับวันนี้
ผมมาคือ
แล้วพี่โหดเกิน
พี่จะมาเย็ดอีสุนีให้ดูนะครับ
ไม่ชอบ
ใครคืออันดับหนึ่งของวงการเกมมึงตอบกูดิ
ศรรามศรราม
น่า เนี่ยเห็นไหมเพราะไอ้เบอร์สามมันไม่ตามกูมันโง่
คิดถึงวันที่เราเรียนที่ฝรั่งเศสด้วยกัน
เฮียตึงเกินเดี๋ยวเด็กๆในทีมไม่ได้ยิงเอานะไอ้สอนราม
โว้ทีเมื่อวานกูเย็ดแม่มึงโง่
โอ้พี่ศรรามนี่โคตรตึง
ไปไปกูไปกูไอ้สัตว์ไปกูอย่ายิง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 
ผมเห็นสุนีกำลังให้นิโก้เย็ดตูด
อย่ายิงอ่ะ ล่วง มึงตอบกูดิ
นี่
ใครคือคนที่ยิงหัวคมที่สุดในเกมฟรีไฟ
นี่คือสอนรามตัวจริงหรือเปล่าครับนี่
เย็ดสุนีก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ศรรามอยู่แล้วครับ
มึงว่าถ้าสาวๆเขามาหลงรักกูอ่ะเขาจะมีสภาพเป็นยังไงวะ นะกูนะกูมาช่วยกู
ดีค่ะพี่ศรรามหนูชื่อเหมยอายุสิบสี่ตัดตอนผมสั้นหนูชอบพี่ศรรามนะคะอยากเซิงกับลิงบาบูน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมากูเองกูเอง ร้อยหนึ่งหัวแตก ร้อยสองหัวแตก ไม่ดึงไม่ดึงไม่ต้องดึงไม่ต้อง
ให้เอามาพี่
ข่าวด่วนครับข่าวด่านตอนนี้ได้มีนิโกหลุดคุกมาสิบคนและมาลุมเซิงสุนี
ดึงไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง กูเองกูไหวกูไหวกูเองกูเองหลังเข้า ร้อยอีก เริ่มมาดิเฮียตีหัว
แม่มึงตายอีสุน
โอ้
ี
ย
อันเนี้ย
เอา ตามหมดสี่หัวเลยเหรอยังไม่ทันได้ลั่นไกลปืนเลยนะ
เย็ดกับอีสุนีก็สนุกเหมือนกันนะแต่สุนียีโบ
เข้าหัวตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย ยังไม่ทันได้ตายอะไรเลยนะ ตายหมดเลยเหรอไอ้สอนรับเกมหมด สี่หัวเต้น
คณะอยากมีซัมติงกับพี่
สุนี
ตามจริงพ่อมือครับตามจริงกับพี่มือก็มาดิครับ ตึงเกินไอ้สัส
ผมอยากเก่งเหมือนพี่ศร
ตึงเกินนะ
ผมคือ
รามราชาฟรีไฟจังเลยครับ
โอ้โห
ได้ครับต้องไปตายแล้วเกิดใหม่ครับน้องใครจะอยากเก่งเหมือนพี่อ่ะ
สอนรามมันเล่นไม่ดีครับ
เรื่องหนึ่งหัวแตก
พี่สแกมคนหล่อลองยิ้มให้ดูหน่อยข้าวโพดเหลืองเลยค่ะ
ดูหนูว่าเตะแกห้องรู้ตัวเด็กบุก
ข้าวโพดพ่อเมือแล้วแต่นะใครบอกใครบอกฟันกูข้าวโพดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแต่ครับ
อืม
ฟันกูนี่นะข้าวโพด
เดี๋ยว
นายท่านผมได้เตรียมลูกน้องไว้แล้วหนึ่งพัน
ใช่ครับ
หัว
คนจะไปตีใครดีครับ
หาเยอะของมึง
ยังไม่ตีครับเก็บไว้ก่อนครับรอมีคนปากหมาใส่กูก่อนเดี๋ยวกูใส่มันแน่มึงเตรียมไว้งั้นแหละดีละ
มึงจะไปด่าแม่พี่ศรรามทำไมวะทำไมมึง
เฮีย ถูก
ละ
ไม่ด่าแม่มึงบ้างอ่ะ
光就
ใช่ครับเฮียพูดอีกก็ถูกอีกอันนี้มีส่วน
เบอร์สามเบอร์สาม
ผมเห็นโดนหมาเอาหน้าบ้านอ่ะครับ
มีคนมาช่วยครับมีคนมาช่วยครับ
ไอ้กูแตกไอ้เหี้ยทีมไอ้สัตว์
พี่ราม
โอ้ยไอ้บอลแม่งผิดเบี้ยวไอ้บอลผิดเบี้ยวไอ้บอลผิดลูกกระสุนนะผิดศูนย์ผิดทิศผิดทางมาดึงกูมาดึงกูทีมมาดึงกู
น่ารักจังคะพี่ศรราม
ทีมมาดึงกูไอ้เบอร์สามมาดึงกู หลายวอลมันลึงหลายวอลไปหลายวอลเออดึงกูดึงกูทะลุดึงกูทะลุฝั่งขวา ฝั่งขวาไอ้โง่
สวัสดีครับท่านศรราม
กูให้มึงวิ่งมาฝั่งขวา โง่ที่หายเลยทีมกูมันโง่อย่างงี้วะ เฮีย มึงมีสมองไหมว่ามึงเกิดมามึงเอาสมองมาด้วยไหมนี่
ผม เอ
เฮีย
ความรู้สึกก็เหี้ย
ฟซีพี่ศรรามนะครับใครที่มันด่าแม่พี่อย่าไปสนใจมันเลยครับสู้ๆครับ
เจ็ดแม่กูบอกให้วิ่งตามกูวิ่งตามกู ทีมฟังกูเกมนี้กูเอาจริงเดี๋ยวกูจะสั่งแผน ตามกูออกสายหมดออกสายหมดตามกูออกสาย
เก้าล้านสามแสนแปดหมื่นสามพันสี่
ออกสายหมดตามกู เสียไอติมคนใหม่พ่อมึงครับเสียไอติมคนใหม่มึงคุยอะไรกูอะไรสัตว์คนในทีมเอากูไหมล่ะโง่
เกี่ยวอะไร
กูบอกมึงว่าไงคนในทีมมึงทวนคำตอบกูดิ
หวัดดีครับพี่ดมดมพี่นี่หล่อจริงๆต้องตายเกิดใหม่กี่ชาติถึงหล่อเท่าพี่
ฮะ กูบอกให้มึงตามกู ไม่ตามกูอะโง่ เนี่ย
โอ้โห
เอกหน่อยได้ไหมพี่ยูไอดีเจ็ดเอ็ดรักแม่สุนินะค่ะ
เก่งเกิน
รักพ่อมึง
ห้าสิบห้าสแต็กนกนกยกห
ทำไมทำไมพี่สอนรามยิงคมยังวะ
อ๋อ
วกนกนกสกยยกยกเจ็ดสแต็ก
คือพี่เป็นนักแข่งเก่าแต่ก่อนที่พี่ยิงแบบยิงยิงตัวได้ยิงอะไรกูยอมรับเลยนะแต่ก่อนกูแค่เล่นแบบโง่ๆให้พวกมึงดูเฉยๆ
ไอเหี้ยสุนีไอทรราชแผ่นดินหนักแผ่นดินฉิบหายเลยมึงอนาถจนสุนีฆ่าตัวตาย
ตอนเนี้ยกูแบบเหมือนเหมือนเทพเจ้าอ่ะเหมือนราชาอันดับหนึ่งของวงการเกมแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดในเกมฟรีไฟคือใครมึงตอบกูดิ
พวกคุณก็อย่าไปด่าคุณศรรามดิ
แต่คนในทีม
สอนราม
ครับเขาอาจจะหล่อเหมือนคางคก
อาจจะหล่อเหมือนคางคกบ้านพ่อเหมือนครับไปควายอาจจะหล่อเหมือนคางคก โอ้
ยอมรับเลยครับว่าพี่ศรรามดีทุกอย่างยกเว้นสมอง
ยคนในทีมมึงโง่เนาะ หลายรอบแล้วไอ้ซันหลายรอบแล้ว เฮ้ยดีทุกอย่างยกเว้นสมอง มาดิ
เอฟซีครับพี่โน
รอบหนึ่งหัวแตกกระบาลโยก
การยิงหัวยกให้พี่เลยครับ
เฮ้ยไม่ได้กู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  ดึงกูเร็วๆดึงกูเร็วๆมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วตามมาตามมา
เก้าล้านสามแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสองศูนย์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 
ตามกูมานะตามมานะตามมานะเฮ้ยนะกูมาอีก นะกูมาอีกหนึ่ง
มาดิราชาฟีไฟ
โง่ โง่ชิบหายเลย ดึงไว้ดึงดึงไว้ดึงไว้เป็นกระแพงให้กูเป็นกระแพงให้กูไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเป็นกระแพงให้กูไอ้สัตว์
เปิดเรียกคุณให้กูเล่นด้วยดี
เกมนี้กูจะชนะ เป็นกระแพงให้กู
หวัดดีครับอีสุนีขายยี
พ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้ที่นี้ใคร
โอเค
ลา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 
สวยครับสวยพี่สวยครับ
เฮ้ยใครมันใครมันร้องอะไรนักหนาวต่อยปากดีไหมหรือไม่วะ เอ้ยกูตายเลยเฮียหลุดโฟกัส
เอ เอส
ไม่มีสมาธิเลยสัตว์ ว้าใครมันร้องอะไรวะ
ล่าสุดผมเห็นสุนีโดนหมาเย็ดที่หน้าบ้านผมครับ
มาดูกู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  มาดูกูไม่ต้องพันยาไม่ต้องพันยามาดูกูดิ มาดูกู มาดูกู ไม่ต้องพันยาไม่ต้องพันยาฟังกู ร่วง
โอ้โห โอ้โหพี่ศรรามแบบผมเลยนะเนี่ย
โดเนทเกินค่าลากอีสุนีได้ยินว่าแม่มึงขายตวห้าหมื่น
อืม เอา
ใช่
ห้าพัน
ง่ายๆนะ
เลย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ถ้าพวกมึงบอกพี่เป็นอันดับหนึ่งของวงการเกมกูจะเป็นให้พวกมึงให้ มึงไม่ต้องร้องหรอก